ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับเจ๊น้ำการค้านะครับผมหากทุกท่านกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เติมถูกเติมไวและปลอดภัยสำหรับ ID ทุกท่านนะขอแนะนำที่นี่เลยนะผมเจ๊น้ำการค้าที่นี่เขาเปิดบริการมามากกว่า 7 ปีนะผมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่สำหรับเกมมือถือสามารถเติมได้หมดทุกเกมนะผม TOSN Cookie Run ROO ไม่ว่าจะเกมอะไรทุกท่านสามารถทักเข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยร้านนี้เปิดบริการแทบแต่ 24 ชั่วโมงและอีกทั้งยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วยนะอย่าลืมนะครับผมอยากเติมถูกอยากเติมไวต้องเจ๊น้ำการค้านะครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี้ผม INTSAMA กันอีกแล้วนะผมกับ TOSN Neverland นะครับผมวันนี้ก็จะไปอยู่ในส่วนของ Oracle นั่นเองนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะตีหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับผมในส่วนของ Oracle ตัวนี้นะครับจะเป็นในตัวของคุณเลกิหรือว่าเลกิเดซึนะฮะของเรานั่นเองนะครับผมแห่งกิลเมานะฮะตัวตึงสายข้อมูลวิบวับวิบวับ <laughs> ว่ากันไปนะฮะ Oracle ตรงนี้นะผมจะเป็นในส่วนของคลาส2ที่มีชื่อว่าไซล็อกนั่นเองนะครับซึ่งคลาส2ของ Oracle เนี่ยจะ มีในส่วนของ skill ที่เป็น damage ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เป็นอีกคลาสหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยก็เปลี่ยนมาก็เท่ดีเหมือนกันนะแล้วมันจะมี skill ยึกยืยยึกยืยอ่ะเท่มากเลยรู้สึกว่าจะเป็น skill นี้นะใช่ไหม damage กลุ่มอันนี้ปะ ใช่ปะอันนี้แหละเห็นปะ เนี่ยพอมีมอนเกิดปุ๊บมันก็จะแบบยึกยืยยึกยืยไปเอาหมดแล้วเหรอแค่นั้นเหรอ เอาหมดแล้วเหรอ โอเคนะฮะประมาณนั้นเนาะ โอเคนะครับอ่ะมาเราเข้ามาดูในส่วนของ skill กันก่อนเลยละกันนะครับผมในส่วนของ skill ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็อันแรกก็จะเป็น Oracle เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จะมีที่เป็นไซล็อกนั่นเองนะครับ ในส่วนของคลาส2นะครับ passive หลักก็คือโล่ดูดซับนะผมใช้ปีกผีเสื้อดูดซับ critical จะได้รับโล่นะครับ420,000ต่อเนื่อง5วินั่นเองนะครับผมนี่ปีกผีเสื้อก็คืออันนี้นะผมเมื่อใช้เสร็จเราก็จะได้รับ passive ก็คือโล่420,000นั่นเองนะครับ เนาะอ่ะแล้วเรามาดูกันตรงที่ skill นะผม skill ตรงนี้นะครับเราดูตอนนี้ที่อัพได้นะลังไหมไซล็อกนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ damage นะผมเคลื่อนที่ไล่1วิสร้าง damage 500%นะครับผมแล้วก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นลดเวทนะเคลื่อนที่ไล่1วิสร้าง damage 500%และใช้ค่าพลังเวทของเป้าหมายบวก 1,178 ค่าพลังเวท skill นี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยก็คือเปลืองมากขึ้นนั่นเองนะผมก็จะได้เอฟเฟกต์ใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะแต่ถ้าเกิดเอา damage pure ๆก็เป็นลังไหมไซล็อกอันนี้ได้ถ้าเกิดเอาไป PVP ก็จะเป็นอันนี้ได้เช่นกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาจะเป็นล่องอากาศนะผมจะมีเป็นในส่วนของ skill ไกด์นะผมก็คือ skill ที่ เรียกว่าไงติดตามตัวเนาะอะไรประมาณนั้นไม่สามารถหลบได้นะผมก็คือไกด์2วิสร้าง damage ทั้งหมด565ใส่เป้าหมายที่ล็อกไว้นะครับกับอีกอันนึงก็จะเป็นลดเวทนะผมก็คือทำให้เป้าหมายสูญเสียค่าพลังเวท262แล้วก็ skill นี้ก็ใช้ mana เยอะขึ้นเช่นกันนั่นเองนะครับผมต่อมาจะเป็นปีกผีเสื้อดูดซับนะผมไกด์2วิเหมือนกันสร้าง damage 705%ใส่เป้าหมายที่ล็อกไว้เสริมด้วยดูด HP นะครับผม 24,800 นะครับ อยู่ดีๆก็มี subscribe ขึ้นนะฮะ <laughs> โอเคผมไม่ได้ปิดไว้นะฮะโอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของดูดเวทนะครับผมเช่นกันเลยนะครับประมาณนี้เนาะจะมีดูด HP กับดูดเวทนั่นเองนะครับต่อมาจะเป็นร่องรอยเงาผีเสื้อนะครับร่องรอยเงาผีเสื้อตรงนี้นะผมปล่อยชั่วพริบตาสร้าง damage 265% นะครับผมต่อเป้าหมายและศัตรูที่อยู่รอบๆ5ตัวนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นลดเวทเช่นกันเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้ skill highlight เลยโคตรเท่นะครับ skill หนามดอกไม้นะครับผมปล่อยชั่วพริบตาสร้างพื้นที่หนามใต้เท้า1อันสามารถโจมตี ฝ่ายศัตรูที่อยู่รอบๆ5ตัวภายใน 2.5 วินะครับแล้วก็สร้าง damage ใส่เป้าหมายแต่ละตัวทั้งหมด 565% นั่นเองนะครับผมเมื่อตัวเองอยู่ในพื้นที่หนามแม่นยำเพิ่มขึ้น 6,500 นั่นเองนะครับผมกับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตรึงร่างนะครับผมปล่อยชั่วพริบตาสร้างพื้นที่หนามใต้เท้า1อันโจมตีฝ่ายศัตรูที่อยู่รอบๆ5ตัวภายใน 2.5 วิสร้าง damage ใส่เป้าหมายแต่ละตัวทั้งหมด 565 ศัตรูที่อยู่บริเวณตรึงร่าง3วินั่นเองนะครับผมก็ skill ถือว่าฉูดฉาดพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ อ่ะ เราจะมาลองให้ดูกันนะผมเราจะไปลองกันในส่วนของ ไอ้นี่เหมือนเดิมเลยไปลองกับพี่ม้านะครับเพราะว่าตอนวิสาดอ่ะผมไปลองกับหอถูกปะล่ะ ไปลองกับหอแมวนะฮะแต่ ของ ID ที่เป็นของท่านอื่นผมจะไม่เอาไปลองหอแมวหรืออะไรนะบางทีเขาดอง นะครับก็ตั้งแต่ปรับมาใช่ไหมก็รู้สึกว่าตัวเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นใช้ได้เลยครับรู้สึกว่าโอเคมากเลย ผมคนหนึ่งนะที่เห็นแล้วแบบว้าวพอสมควรเช่นกันนะครับอันนี้ไม่ได้กินอาหารหรืออะไรนะมีแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ อ่ะมา อ่ะโอเคนะผมอันนี้เข้ามาแล้วนะผมก็จะเปิดด้วย skill Q ก่อนเลยนะผม ทำให้เราได้รับ ค่าแม่นยำเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะนี่ ก็จะมีในส่วนของโล่ดูดซับเนาะผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าตรง cooldown มันเขียน1วิอันนี้คือ ใช่ไหมหรือมัน cooldown เท่าไหร่ ใครรู้บอกด้วยนะฮะเป็นตัวที่ผมไม่เคยลองเล่นมาก่อนเลยนะฮะ นี่เห็นไหมก็ประมาณนี้ skill ถือว่าสวยงามมากครับอันนี้ เนี่ยเห็นไหมได้โล่อีกแล้วมันน่าจะแค่1วิจริงๆใช่ปะ มันไม่น่าเยอะกว่านั้นนะผมนึกว่าเขาเขียนไม่หมดไง ถือว่า damage จัดจ้านนะครับผมพอเป็น Oracle ที่เป็นแบบอะไรนะไซล็อกใช่ไหม ดูดิ นี่ตะกี้โล่ติด cooldown แน่เลยฮะ ถือว่าเฟี้ยวนะดูดิ damage 10M เข้าไปแล้วนะฮะ ก็คือทำให้พระเนี่ยกลายเป็นแบบอีกตัวหนึ่งที่สามารถสร้าง damage ได้นะครับก็เท่ากับว่า ตี้เราเนี่ยจะมี ทั้งตัวละครที่แท้งที่เป็น damage นะฮะแล้วก็ damage อีก3ตัวแล้วก็พระอีก1ตัว ก็คือจะลงดันนู่นนี่นั่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็โอเคนะผมมองว่าไม่ได้น่าเกลียดนะเป็นอีกสายหนึ่งที่น่าจับตามองเอามาเล่นนะ แต่ด้วยความที่ก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่เราจะมาเล่นสายนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็น sup มาก่อนนะครับก็ไม่ แล้วด้วยความที่แบบการ์ดด้วยอะไรด้วยก็เน้นไปทางตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหม มันก็เลยทำให้แบบ damage เขาก็ประมาณนี้แหละฮะก็ถูกแล้ว นะรอดูนะฮะว่าจบแล้วเหลือ damage เท่าไหร่ก็กดไปได้เลยครับตัวไม่มีอะไรเยอะเลย อ่ะเนี่ยจบตอนนี้เลยนะฮะก็ 18M ผมว่าเอ้ยโอเคนะเท่นะเนี่ยตะเกียบเห็นปะไซเลนโซเนี่ย ล่อไปเท่าไหร่ 26M เอ้ย 36M แต่จุงล่อไป 28M นะครับผมโอ้โห ก็ถือเฟี้ยวนะแรงนะแรงใช้ได้เลยนะฮะ สำหรับในส่วนของ Oracle ตรงนี้นะครับผม ก็ มันไม่มีอะไรเยอะจริงๆนะในส่วนของ Oracle ส่วนการอัพ skill ก็อัพเล่นไปตามนี้ก็ได้นะครับนี่ของตาเลกิเขาจะมี Full Sub PVP Hybrid ก็จะแบบเนี่ยที่เป็น Oracle ใช่ไหมมันก็จะมี Hybrid อยู่แล้วใช่ไหม นี่ก็เป็น PVP อะไรเงี้ยเขาก็มีในรูปแบบของเขาเนี่ยเห็นปะ ว่าเขาเรียง skill ยังไงนะครับทุกคนก็ลองดูแล้วกันว่าจะเล่นในรูปแบบไหนนะครับผม ก็ปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองนะครับผมเวลาเอาไปลงดงลงดันนะครับผมว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์อีกตัวหนึ่งที่สามารถ ช่วยดันทีมให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมว่าโอเคเลยนะครับไม่แย่ สำหรับในส่วนของ Oracle ตัวนี้หรือว่า ไซล็อก นั่นเองนะครับคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรเยอะนะเพราะว่า mechanic ของตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปลงดงลงดันก็ เหมือนเดิม Oracle ก็ยังดีเหมือนเดิมนะเพราะว่ามีตายแล้วเกิดด้วยที่ดึงตัวเองเข้ารังไหมนะครับผมเนาะก็ลองไปอ่านกันดูแล้วกันแต่ผมว่ารู้สึกว่าถ้ามาเล่นไซล็อกก็เท่ดีเหมือนกัน <laughs> เท่ดีนะแต่ในส่วนของ damage ก็เหมือนที่ผมบอกครับไม่ว่าจะเป็นพวก การ์ดอะไรที่ใส่ลงไปแล้วอะครับเนี่ยพวกการ์ดพวกเนี้ยนะครับสุดท้ายนะครับการ์ดพวกนี้มันก็จะเป็นการ์ดของ sup อยู่แล้วเนาะมันก็เลยแบบ ไม่สามารถรีด damage ได้ขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าไม่แย่นะครับ สำหรับ Oracle หรือว่า ไซล็อก นั่นเองนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอฝากกดลงกดไลค์แล้วก็ฝากช่องเลกีเดซึไว้ด้วยนะผมสำหรับค่ายม่วงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะแล้วก็ขอบคุณตะเลกิมากนะผมที่ให้ตัวมารีวิวเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นสายสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นปืนส่วน Guardian เนี่ยเดี๋ยวผมหาก่อนนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนอยากได้คำอธิบายตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับผมก็จะมีในส่วนของร้านที่เป็นสปอนเซอร์เราเหมือนเดิมนะผมเจน้ำการค้านะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเกมให้ถูกลงนะครับผมอยากเติมแพ็คแต่ไม่อยากเติมแพงนะครับผมก็ฝากเจน้ำการค้าไว้ด้วยแล้วกันนะผมเข้าไปแล้วก็แจ้งโค้ด AI เอ้ย INT นะครับผม INT นะครับ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีกนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่า บางทีคนรับไม่เหมือนกันก็แคปหน้าช่องไปก็ได้ว่ามาจากช่องนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะบ๊ายบายนะครับผม see you again next day ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม